ก็มีคนถามเนาะครับว่า มึงสิซื้อมันหยังกะด้อกะเดี้ยตั้งสองห่อปานนั้น ซื้อมันหยังมาคักมาแน่แท้ สิบอกตามความเป็นจริงเลยครับพี่น้อง มันเป็นไปบ่ได้ครับ แรกๆก็ซื้อมาห่อเดียวล่ะ เบิดแล้วก็ซื้อมาเทื่อละห่อเทื่อละห่อ จนมื้อใดมื้อหนึ่งมันบ่ไหวเดะครับพี่น้อง ผู้นั้นก็ขอ ผู้นี้ก็ขอ ขอคนละสิบก้าน ผู้ละกำ ผู้ละกอบ โอ้ย ใช้ผู้เดียวมันก็ครึ่งปีมันก็บ่เบิด เป็นหยังก็ต้องมากะด้อกะเดี้ยเนาะ บทสรุปก็ใช้ผู้เดียวบ่ถึงฮอดสามเดือน ก็เลยต้องสั่งให้มันจุใจไปโลดครับพี่น้อง ให้มันคุ้มไปโลดครับ ไผอยากขอก็มาขอ มันหน้า ไผหน้าบ่อายก็มาขอเอาโลด สิท่าเบิ่งคนหน้าบ่อายเป็นจั่งใด หน้าตาเป็นจั่งใด มันสิหน้าด้านหน้าทนปานนั้นบ่ครับผม รุ่นที่ผมสั่งมารุ่นนี้นะครับ เป็นเป็นรุ่นถุงซิปเนาะ ถุงซิปมันก็สิมีข้อดีของมันนั่นก็คือมันสิเก็บความเย็นความหอมของกลิ่นธูปนะครับ มันกลิ่นหอมมันสิอยู่คงทนนาน เวลาเราเปิดมาใช้มันสิคล้ายๆเหมือนกับเราเปิดใช้ใหม่ๆแม่นบ่ล่ะ ถุงรุ่นเก่าก็สิเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง มันบ่คือถุงรุ่นใหม่ที่ผมสั่งมา มันเป็นถุงซิปเดะ ถุงแบบนี้มันก็คือสิมีความนุ่มความแข็งต่างกันล่ะ บ่ มันสิบ่เก็บความหอมไว้ เพราะว่ามันบ่มีซิปเนาะ เวลาเราเปิดใช้มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เปิดใช้แล้วมันก็สิอ้าเซเวอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ความหอมมันก็สิจางหายไป ถ้าผู้ใดมักแบบถุงซิปแบบผมก็ลองไปกดเบิ่งที่พิกัดใต้คลิปเด้อพี่น้อง จัดไว้ให้แล้ว